และนี่คือฉันกับแฟน ไปทำงานแล้วนะคะ
ครับ
ฉันทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ และฉันมีเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทด้วย เธอชื่อพี่พีท
แหมแหมแหม อารมณ์ดียิ้มแย้มแต่เช้าเลยนะ ไปโดนตัวไหนมาคะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะปุณหรือเปล่าถึงได้ร่าเริงขนาดนี้
คุณอะไรกันคะ หนูแค่อยากทำงานให้ราบรื่นไง จะได้ไม่ตึงเครียด ว่าแต่พี่เหอะมาแซวหนู พี่ก็อารมณ์ดีมาแต่เช้าเลยนะคะ
โหพี่ก็อารมณ์ดีอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วแหละ
อืม อื ม
นี่ถ้าวันไหนพี่ไม่อยู่นะ เราต้องเหงาแน่ๆเลย จริงไหม
พี่พีทเธอรู้ดีว่าฉันอารมณ์ดีเพราะอะไร เธอรู้ว่าฉันแคร์ปุ่นมากแค่ไหน
เออนี่ เย็นวันเนี้ยเลิกงานแล้วไปกินส้มตำกันไหม พี่อยากไปร้านส้มตำเจ้านั้นน่ะ อุ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยอ่ะ
นั่นสิ หนูว่ากำลังจะไปกินพอดีเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปด้วยกันนะนะ
เลิกงานยัง
เลิกแล้วค่ะ กำลังไปกินข้าวกับพี่พีท
ฮ่า กะว่าจะพาไปกินข้าวซะหน่อย
ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
อยากกินกับเพื่อนก็กินกับเพื่อนไปเลย
ทุกครั้งที่เขาชวนไปกินข้าว เขาไม่บอกฉันล่วงหน้า เจอแบบนี้อ่ะ ต้องรู้สึกยังไงอ่ะ <sighs> แล้วจะไปกินอะไรคะ
จะไปอุดหนุนร้านพี่ชาย ไปนั่งชิล กินหมูจุ่ม ดื่มนิดหน่อย
เค งั้นตัวไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเขาตามไปที่ร้าน
โอเค ช้าไม่รอนะ และแน่ใจนะว่าไปกับเพื่อน ไม่ใช่ผู้ชาย
เพื่อนค่ะ สิ่งที่เขาระแวงฉัน มันทำให้ฉันอยากจะไปหาเขาทันที ฉันไม่อยากให้เขาต้องระแวงและคิดมากเลย พี่พีทคะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วพี่พีทส่งหนูไปหาพี่ปุณหน่อยได้ไหมคะ
หืมได้สิ แหมเดี๋ยวเนี้ยหายใจเข้าก็เป็นปุน หายใจออกก็เป็นปุนเลยนะหืมก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง
กำลังไปนะคะ
ไม่ต้องมาละ เราจะกลับบ้านละ ชวนไปก็เท วันหลังจะไม่ไปกินข้าวด้วยเรา
อะไรเนี่ย ก็กำลังไปอยู่เนี่ย ใกล้จะถึงแล้ว
ไม่ต้องไป เราออกมาแล้ว เทเราแบบเนี้ย ป่านอยู่กับใครกันแน่ อยู่กับเขาไปเถอะ เราเห็นนะ ว่าทำอะไรอยู่กับใครอะ ทำแบบนี้เราไม่โอเคเลย
เห็นเราอยู่กับใครอ่ะ ไหนส่งรูปมาให้ดูดิ
รู้ละกัน เราไม่ได้โง่นะ เราไปกันต่อไม่ได้แล้วอะ แยกกันอยู่เถอะ
อะไรเนี่ย เราทำอะไรผิดวะ ไหนอะหลักฐาน เอามาให้ดูดิ ถึงกับบล็อกเบอร์กันเลยเหรอ
งั้นเก็บเสื้อผ้าเราใส่กระเป๋าเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาหลักฐานมาดูดิ ว่าเราไปอยู่กับใครตอนไหน เอามาดูดิ
ไว้จะไปเก็บเสื้อผ้านะ ลาก่อน
อุ๊ย
โอ๊ย
เล่นอะไรเนี่ย
ฮันแน่ ดีใจอะดิ เขาแกล้งนิดแกล้งหน่อยเอง โอ้
ไม่ต้องเลย แล้วบล็อกเบอร์ทำไม
เขาไม่ได้บล็อก เขาแค่กดวางเฉยๆ คนอะไร โทรมาตั้งหลายสาย ตัดสายแทบไม่ทัน กว่าจะมาเปิดตู้อะ เขาร้อนตับแทบแตกแล้ว
สมน้ำหน้า ใครบอกให้มาแกล้งเราอ่ะหืม
แล้ว รักปะล่ะ
ถ้าเป็นคุณจะดีใจหรือเสียใจคะ สำหรับป่านแล้ว ถ้าเขาไม่รักไม่แคร์ เขาคงไม่เสียเวลามาหยอกเล่นแบบนี้หรอกค่ะ